วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องว่าพอดำได้หยังมื้อนี้
บ่ฮู้คือกันนะกัน
เป็นเอ็นแก้วงัวครับเบิ่งอืม
เอ็นแก้วงัว
ต้มเปื่อย ต้มเปื่อยๆดึงๆเลยพี่น้อง
โอ้
แบบกรุบๆใส่กับแจ่วบีโคมๆครับทาง
แต่ว่ากันบ่คมปานใด
นะ กันบ่คมบ่
มันสิหวานหวาน
เอาเพื่อ ถือเอาเพื่อ
เอา
เพื่อไปเพื่อมัน
เหือ
ไป
เหือเหือบ่ดำนะ
ต่อลายใหญ่ห่างพี่น้องมา
โอ้
แซ่บๆครับ อืมตอนใหญ่ๆเลย
เขานอน
อืม จิ้มแจ่วนี่แซ่บ
อืม
คิดแต่ว่าถ้าเกิดมันเย็นมันจะเป็นไข่อยู่เนาะ
แม่น ชิมน้ำชิมน้ำว่ามันเด็ดบ่ อืม
อืม
เด็ด
พอดำต้มเองเนาะต้มเพิ่งเติบครับเพื่อสิเปื่อย
สิบนาทีอะบ่
หืม สองมือ อืมเปื่อยครับ
บ่แม่นมันสองร้อยเอาเถอะ
อืมเดี๋ยวผมจำเลย
อืม อู้
พอ
ของแท้
สดน้ำนัว
โอ้
นี่ครับ อืมต้มได้เอาอืม ไผ่มักนัวเอาเจียวใส่พร้อม
อืม
สดไป อืม แซ่บ
ดูดนิ้วเลย
ดูดนิ้วเลย เบิ่ง แต่ละตอนที่มี
เข้มข้นแห้ง
ติดเนื้อนำครับ
แบบ บ่ติดเนื้อติดเนื้อ
บ่ทางเปื่อย
อืม อืม
เบอร์ กัดได้อยู่อ่ะ
อืม แข็งบ่
อืมดึงๆเลย
อืม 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 กรุบบ่วะ ดึงดึงกรุบกรุบ
ผมใส่เอา เห็ดคือเบอร์เห็ดเนี่ย
เมื่อกี้อ่ะ
อืม จิ้มลงดีๆ
โอ้โอ้โอ้มันมัน
อืม เนื้อ ไม่ได้ซอยมากเลยหรอ
อืม
พาเบอร์กินแบบ
บ่ซอย
แบบนางจีน กินแบบนางจีน ไม่ต้องใส่มีด แซ่บปะเจียว นัวเป็นนัว
หูบางกันก็มีสองอัน สามอันนะ
ขมคักเลยเบ้อ
มีสามอัน บัดนี้พยายามให้จักโลก
แซ่บพันโลก
สองแสนโล
ให้หน่อยฮะ
หึ
ให้หน่อยแท้ น้ำนัวลอง
สิบแสนอะ สิบแสน
กินได้จังว่ามันเย็น มันเย็นมันจะเป็นไข่
ใครแต่ก็กินไม่ได้
อืมต้องเอามาอุ่นนะครับเป็นไข่ เห็ด
อันนี้กำลัง
เอาใส่ก๋วยเตี๋ยวกับค่ะครับเบิ่ง
ร้อน
ดึงๆเลย แซ่บบ่
พยักคิวแบบตั้งใจ หยุดนิ้วแบบคัก
ประเภทต้มเนื้อนี่บ่สู้เอ็นแก้วจักอย่างครับเอ็นแก้วแซ่บ
ตับอร่อย อร่อยอยู่ แต่ว่ากันมักกินแก้วกว่า อืม มีความละมุนในปาก
คือเบิ่งว่าต้มเอ็นจนเปื่อย ฮึบ
สองมือ นุ่มๆแต่สิบมือโอ้โห
อืม
บ่แม่นละลายในลิ้นนะบ่
อืม สดถือว่ามันขม อำลำเลยปะ
แต่ว่า
อืม บ่แม่นไขมันเด้อพี่น้องเด้อเอ็นครับเอ็น
เอ็นงัว
เอ็นนี่น่าจะอยู่ในระหว่างขา ระเบ้อ
หมองสุนน้องมัน
เป็นขา แม่น ระเบ้อคือจักว่ะ
เคยกินอะ
เอามือตัดเอามือตัดก็ขาด
แบบ
แต่ว่ามันอาจจะมืนแน่น้อยครับเวลาเขาจับ
เพราะว่ามัน นุ่ม อืม ละมุนในปากเลย
อืม
เพิ่งกันล่ะอืมพระดำบงเอ็นแก้วยังคือใหญ่เด้อ
ระเบ้อเอาแน่เนาะ เอาให้เบิดเด้อมันเนี่ย
บ่บ่บ่จัก อืมได้อันบ่น้อยบ่ใหญ่ได้แล้ว ของแท้
อืมนั่นเหรอ นั่น
หล่น
ดึงกระเปื่อย
ลองดึงให้เบิ่งเลยถ้าบ่เชื่อ
อืม สดน้ำไปก่อน น้ำนี่แบบเข้มข้นแห้งเลยครับ
นัว
เติมน้ำสามเทื่อเพื่อสิเปื่อย แม่นบ่ล่ะเบ้อ ติดเหนือตัวนี้ บ่
เห็นน้ำบ่ เห็นน้ำย่อยตรงนี้บ่
เห็น ระเบิดได้ตอนใหม่แล้วบ่
หืม
ได้ตอนใหม่บ่ ได้ตอนใหม่บ่
มีแล้ว
ได้ซีนตอนใหม่บ่
หืม
อืมคำใหญ่
มื้ออื่นแล้วกันเอาหนังงัวจากนี่มาให้เบิ่ง ว่ามันสิในบ่ แบบเป็นๆเลยเนาะ
อืม อืม ยอมรับว่าเปื่อยครับ เอาเฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ดีครับกินกับข้าวก็ดีมื้อนี้แซ่บๆ
เด้งๆเลย ละลายในปากเฮ้ย
อืม เลือกเอาเลย
อืม
บ่ต้องเอาตอนใหญ่อืม
ประมาณที่มันสิว่างี้แซ่บกรุบๆนุ่มๆ
นั่น อืม วางเอ็นเนาะ
อืม เอ็นก็บ่แพ้เอ็นแก้ว
บ่แพ้กันแม่นบ่ แซ่บส่ำกันเนาะ
อืม
ให้มันอยู่นำกันเนี่ย
อืมนี่
เอาเลย
อือ
เฮ็ดละ นี่
พ่อดำลืมอิ่มยัง
ก็เริ่มแล้วเนาะพุ่นน่ะ กินเนื้องัวบ่แม่นเว้าพี่น้อง
อืม
อิ่มครับ
โอ้โห
ว่ามันสิมันแห้งก็บ่มันแห้งหรอกครับ เป็นเอ็นนะครับ พี่น้องว่ามันบ่แม่น คือเอ็นแก้ว
บ่แม่นมันสินุ่มอย่างเดียวเดะมันก็
อืม
มันก็เหนียวอยู่
เครื่องมันก็เฮาก็ต้มใส่ หัวจิงไคร้ครับหัวจิงไคร้ใบมะกรูดข่าเบิ่งเครื่อง เครื่องเน้น
หืม
ๆหอม
ก็เริ่มอิ่มคือกัน
อืม
อืม
แจ่วขมสะใจแฮง
เอาเอา
จัดไป
เบิ่งอืมงามแม่ง
ปลากล้วย บ่ เบิ่งปลากล้วย
แต่ว่าก็งามเลย
อืม แซ่บๆฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ครับคันสิกินให้เบิดมันก็บ่เบิดดอกพี่น้องยามมันเป็นไข่ครับตอนมันกำลังเริ่มเย็นแล้ว จักหน่อยมันก็เป็นไข่เวลามันเป็นไข่แล้วมันก็สิติด มันสิติดทั้งเหงือกนี่นะครับ อันนี้คือเอ็นแก้วนะครับเนาะตอนใหญ่ๆเนี่ยนี่เบิ่ง
แต่มันก็สิแห้ง
เป็นเอ็นนะครับ พี่น้องบางคนก็เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยว
เอ็นแก้ว
แม่น ว่าเอ็นต้มเปื่อยโอ้
หัว
ยเป็นพวงเลย อันนี้คือเปื่อยเบิดแล้วครับ
น้ำก็เปื่อย
แม่น พ่อดำต้มเอง
ต้มเองสุดฝีมือ
ให้พี่น้องจักโลกมื้อนี้ ความแซ่บ
สองแสน
อืมสองแสนเอ้า พี่น้องผู้เข้ามาแล้วครับอย่าลืม พี่น้องท่านใดสนใจครับว่าจะเป็นน้องงัวน้องควายหรือว่าเป็นอึ่งแม่ไข่ครับหรือว่าเป็นเห็ดละโงกหรือว่า เห็ดอ่าพ้อเนาะทางช่องฮักนก ชาแนล เฮาก็
เห็ดปวกนำ
เห็ดปวกน้ำ <laughs> ของฮักนก ชาแนล เฮาก็มีบริการให้พี่ให้น้องเฮาครับเพียงแต่ว่าพี่น้องพิมพ์เข้ามาคำว่าสนใจนะครับเนาะหรือว่าพี่น้องเคยซื้อทาง
อืม
ไลน์ แอดก็เข้าไปทาง ไลน์ แอดพี่น้องเคยซื้อทางเพจ Facebook ก็ อ่าซื้อทางเพจ Facebook ตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าพี่น้องยังเป็นของปลอมครับเบิ่งผู้ติดตามด้วยครับเด้อผู้ติดตามของพ่อดำนี่ฮอดห้าแสนแล้ว
สี่ แม่น
อืมพ่อดำซองอยู่เมื่อคืนนี่เอ้าขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ